คือในยุคนั้นร้านค้าที่เปิด 7 โมงและปิด 5 ทุ่มอ่ะมันเป็นเรื่องแปลก มันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครเขาทำกัน ในปี 1946 Totem Stores ก็ได้ทำการคิดกลยุทธ์ใหม่ เปลี่ยนชื่อแปลงร่างมาเป็น 7-Eleven ที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละ คือเชื่อว่าหลายคนก็คงเคยได้ยินถึงที่มาของชื่อ 7-Eleven ว่ามาจากเวลาเปิดแล้วก็เวลาปิดของร้านสะดวกซื้อแห่งนี้ ซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นแหละ ตอนนั้นมันก็ยังไม่ได้เปิด 24 ชั่วโมงนะ แต่คำถามก็คือทำไมต้องเอาเวลาเปิดกับเวลาปิดมาใส่ไว้ในชื่อร้านล่ะ คือถ้าย้อนกลับไปในสมัยนั้นน่ะจะว่าเอาเท่ก็คงไม่ใช่ คือในยุคนั้นร้านค้าที่เปิด 7 โมงและปิด 5 ทุ่มอ่ะมันเป็นเรื่องแปลก มันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครเขาทำกัน ก็อาจจะจริงนะในยุคนั้นน่ะ 1946 อ่ะร้านปกติทั่วๆไปก็เปิด 9 โมงบ้าง 10 โมงบ้าง แล้วก็ปิดในช่วงเย็นก็คือไม่เกิน 6 โมง และร้านค้าส่วนมากก็จะปิดในช่วงเสาร์หรือว่าอาทิตย์ หรือบางร้านก็อาจจะเปิดในช่วงเวลาสั้นๆในช่วงวันหยุดเท่านั้นน่ะ และการใช้ชื่อ 7-Eleven เนี่ยก็เพื่อตอกย้ำถึงเวลาทำการที่เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าแล้วปิดอีกทีหนึ่งก็คือ 5 ทุ่ม ซึ่งเป็นเวลาที่ไม่ธรรมดานะขนาดนั้น แถมยังเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดอีก จึงถือเป็นการตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่มีความต้องการความสะดวกสบายในการซื้อของช้อปปิ้งนอกเวลาทำการปกติทำให้ 7-Eleven นั้นโดดเด่น แล้วก็เป็นที่นิยมกว่าร้านค้าอื่นๆในช่วงเวลานั้น และก็ได้ทำการขยายสาขาเรื่อยมาในสหรัฐอเมริกา